มาออกแล้ว ขณะนี้ดีวาสนาเป็นตัวนำปิชาชัยเป็นตัวที่สอง บูบอยที่สาม มาของแบงค์ที่สี่ แอนแอนที่ห้าถ้าเป็นเป็นพลอยเทวี และยูโรโก ที่โค้งป้ายเก้า ดีวาสนาเป็นตัวนำบูบอยเป็นตัวที่สองปิชาชัยที่สาม แอนแอนที่สี่ ที่ป้ายแปด บูบอยเป็นตัวนำดีวาสนาเป็นตัวที่สองแอนแอนที่สาม ถัดไปเป็นยูโรโก ที่โค้งป้ายเจ็ด บูบอยเป็นตัวนำดีวาสนาเป็นตัวที่สองยูโรโกที่สามแอนแอนที่สี่ดาบี้ดีมที่ห้า ที่ป้ายหกจะออกทางตรง บูบอยเป็นตัวนำยูโรโกเป็นตัวที่สอง ดีวาสนาที่สามแอนแอนที่สี่ดาบี้ดีมที่ห้า ขณะนี้บูบอยเป็นตัวนำติดตามด้วยยูโรโกและดีวาสนา
ศูนย์ หก แปด ศูนย์ เก้า หก หก
มาออกแล้ว ขณะนี้สุขุมวิทเป็นตัวนำคู่กับกำแพงจีน ขณะนี้กำแพงจีนเป็นตัวนำ สุขุมวิทเป็นตัวที่สองเอกชัยที่สาม ซุปเปอร์คิตตี้ที่สี่ แจ๋วจริงๆที่ห้า ที่โค้งป้ายเก้ากำแพงจีนเป็นตัวนำเอกชัยเป็นตัวที่สอง สุขุมวิทที่สามจิ๋วจริงๆที่สี่ ที่ป้ายแปดแพงจีนเป็นตัวนำอยู่ เอกชัยเป็นตัวที่สอง ด้วยใจพักที่สาม ถ้าไปเป็นจิ๋วจริงๆที่ดาทองและซุปเปอร์คิตตี้ ที่โค้งป้ายเจ็ด กำแพงจีนเป็นตัวนำ เอกชัยเป็นตัวที่สอง ด้วยใจพักที่สาม จิ๋วจริงๆที่สี่ธิดาทองที่ห้าถัดไปเป็นคุณอรัญญา ที่ป้ายหกจะออกทางตรงตรง กำแพงจีนเป็นตัวนำเอกชัยเป็นตัวที่สอง ด้วยใจพักที่สามจิ๋วจริงๆที่สี่ธิดาทองที่ห้า มาออกแล้ว ขณะนี้ ฮิเดโกะเป็นตัวนำบีดวิวเป็นตัวที่สองน้องก๊อฟที่สาม ที่โค้งป้ายเก้าบีดวิวเป็นตัวนำ ฮิเดโกะเป็นตัวที่สองน้องก๊อฟที่สาม คุณณัฐนัยที่สี่ ที่ป้ายแปดวิวเป็นตัวนำน้องก๊อฟเป็นตัวที่สอง ฮิเดโกะที่สามคุณณัฐนัยที่สี่ ถัดมาเป็นวาลินรัตน์ ที่โค้งป้ายเจ็ด บีดวิวเป็นตัวนำน้องก๊อฟเป็นตัวที่สอง วาลินรัตน์ที่สาม ที่ป้ายหกจะออกทางตรงบีดวิวตัวนำติดตามด้วยน้องก๊อฟวาลินรัตน์ อาไปเป็นฮิเดโกะ ขณะนี้วาลินรัตน์เป็นตัวนำคู่กับน้องก๊อฟ ขณะนี้วาลินรัตน์เป็นตัวนำ ติดตามด้วยน้องก๊อฟ ถ้าไปเป็นคุณณัฐนัย มาออกแล้วรถพยาบาลเด็กตกที่หน้าซอง ขณะนี้ มณีมังกรเป็นตัวนำกระสุนทองเป็นตัวที่สองมอกนีที่สามบุญอมตะที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้ามณีมังกรเป็นตัวนำ กระสุนทองเป็นตัวที่สองมอกนีที่สาม ชนิดาที่สี่บุญอมตะที่ห้า ที่ป้ายแปด กระสุนทองเป็นตัวนำติดตามด้วยมณีมังกรถัดไปเป็นมหอกนีและบุญอมตะ ที่โค้งป้ายเจ็ด กระสุนทองเป็นตัวนำคู่กับมณีมังกรถัดไปเป็นมหอกนีและบุญอมตะ ที่ป้ายหกจะออกทางตรง มณีมังกรเป็นตัวนำติดตามด้วยกระสุนทองมหอกนีและบุญอมตะ ถัดไปเป็นธิดาแท่งทอง ขณะนี้มณีมังกรเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยกระสุนทอง และมหอกนี มาออกแล้ว ขณะนี้ จิดาภาเป็นตัวนำลัคกี้แมนเป็นตัวที่สอง โลมาใจดีที่สามเพชรอนันต์ที่สี่ และเซลที่ห้า
นี้จะมี
ที่โค้งป้ายเก้า จิดาภาเป็นตัวนำโลมาใจดีเป็นตัวที่สอง
คุณของห้างขายยา
เพชรอนันต์ที่สาม ลัคกี้แมนที่สี่
อยู่เย็นเป็น
ที่ป้ายแปดจิดาภาเป็นตัวนำโลมาใจดีเป็นตัวที่สอง เพชรอนันต์ที่สาม ลัคกี้แมนที่สี่หมาทองที่ห้า ที่โค้งป้ายเจ็ดจิดาภาเป็นตัวนำ โลมาใจดีเป็นตัวที่สอง หมาทองที่สามเพชรอนันต์ที่สี่ ลัคกี้แมนที่ห้า ที่ป้ายหกจะออกทางตรงจิดาภาเป็นตัวนำอยู่ ติดตามด้วยเพชรอนันต์หมาทอง ขณะนี้จิดาภาเป็นตัวนำ เพชรอนันต์เป็นตัวที่สองหมาทองที่สามโลมาใจดีที่สี่และเซนที่ห้า
หมีบุญ จุกยาของห้างขายยาตราหมีบุญทุกขนานดังกล่าวนี้ก็มีจำหน่ายตามร้าน
มาออกแล้ว ขณะนี้แสนงามพวงเพชรเป็นตัวนำเวโลซิตี้ตัวที่สองปฏิมาพรที่สามกิ่งไกวันตัวที่สี่ไทยนครตัวที่ห้า ที่โค้งปลายเก้า ปฏิมาพรเลทางในผ่านขึ้นเป็นตัวนำติดตามแสนงามพวงเพชร ต่อไปเป็นไทยนครเวโลซิตี้และยอดมิ่งขวัญ ที่ป้ายแปด ปฏิมาพรเป็นตัวนำไทยนครแรงทางในตัวที่สอง เวโลซิตี้ตัวที่สามแสนงามพวงเพชรตัวที่สี่ยอดมิ่งขวัญตัวที่ห้า ที่โค้งไปเจ็ดไทยนครเป็นตัวนำติดตั้งเวโลซิตี้ ต่อไปเป็นมะปางหวานยอดมิ่งขวัญ และปฏิมาพร ที่โค้งไปหกยอกทางตรง ไทยนครเป็นตัวนำ เวโลซิตี้ตัวที่สองมะปางหวานที่สามยอดมิ่งขวัญตัวที่สี่ขณะนี้ไทยนครเป็นตัวนำติดตามไปด้วย เวโลซิตี้ต่อไปเป็นมะปางหวาน นี่ไทยนครเป็นตัวนำเวโลซิตี้ตัวที่สองมะปางหวานที่สามยอดมิ่งขวัญที่สี่ มาออกแล้ว ขณะนี้เจรนายเป็นตัวนำ สำคัญที่ใจตัวที่สองชนะไทยตัวที่สามปิกนิกเกินตัวที่สี่ที่โค้งไปเก้าเจรนายเป็นตัวนำปิกนิกเกินตัวที่สองสำคัญที่ใจตัวที่สามวันเลกินตัวที่สี่ชนะไทยตัวที่ห้าต่อเป็นโรเยนควีน ที่ป้ายแปดปิกเป็นตัวนำเจรนายตัวที่สอง สำคัญที่ใจตัวที่สามวันเลกินตัวที่สี่ชนะไทยตัวที่ห้าโรเยนควีนตัวที่หก ที่โค้งไปเจ็ด ปิกนิกเกินเป็นตัวนำเจรนายตัวที่สองสำคัญที่ใจตัวที่สามวันเลกินตัวที่สี่ ชนะไทยตัวที่ห้าต่อไปเป็นโรเยนควีน ที่โค้งไปหกจะออกทางตรง ปิกนิกเกินเป็นตัวนำเจรนายตัวที่สองสำคัญที่ใจที่สาม วันเลกินที่สี่โรเยนควีนที่ห้าขณะนี้ปิกนิกเกินเป็นตัวนำติดตามด้วยเจรนายต่อไปวันเลกินนี่ปิกนิกเกินเป็นนำวันเลกินในทางนอกตัวที่สองเจรนายที่สามหรือปิกนิกเกินเป็นนำวันเลกินตัวที่สองเจรนายที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ขณะนี้เขียวเสวยเป็นตัวนำพบเพชรตัวที่สองออเรนจ์เคาน์ตี้ตัวที่สามพรพรหมตัวที่สี่ประเดิมชัยตัวที่ห้าที่โค้งไปเก้าเขียวเสวยเป็นตัวนำออเรนจ์เคาน์ตี้ตัวที่สอง พบเพชรตัวที่สามพรพรหมตัวที่สี่ประเดิมชัยตัวที่ห้า ที่ป้ายแปด เขียวเสวยเป็นตัวนำออเรนจ์เคาน์ตี้ตัวที่สองพรพรหมตัวที่สามพบเพชรตัวที่สี่ประเดิมชัยตัวที่ห้า ที่โค้งไปเจ็ดเขียวเสวยเป็นตัวนำออเรนจ์เคาน์ตี้ตัวที่สองพรพรหมตัวที่สามพบเพชรตัวที่สี่ประเดิมชัยตัวที่ห้า ที่โค้งไปหกจะออกทางตรงเขียวเสวยเป็นตัวนำออเรนจ์เคาน์ตี้ตัวที่สองพรพรหมตัวที่สามประเดิมชัยตัวที่สี่พบเพชรตัวที่ห้าข้างหน้านี้เขียวเสวยเป็นตัวนำติดตามด้วยพรพรหมต่อไปเป็นออเรนจ์เคาน์ตี้ที่เขียวเสวยเป็นตัวนำพรพรหมตัวที่สองออเรนจ์เคาน์ตี้ตัวที่สามประเดิมชัยตัวที่สี่นี่เขียวเสวยเป็นตัวนำพรพรหมตัวที่สองเสรีภาพตัวที่สามพบเพชรตัวที่สี่ ออกแล้ว ขณะนี้พาวซิกเซนเป็นตัวนำ ที่โค้งป้ายเก้า บีไมเลฟเป็นตัวนำธิดาดวงเดือนตัวที่สองพาซิกติเซนตัวที่สามคุณชนาการตัวที่สี่ ที่ป้ายแปด บีไมเลฟเป็นตัวนำ พลาซิติเซนตัวที่สองพลาซิติเซนเป็นตัวนำจะได้บีไมเลฟ ต่อไปเป็นซานตาโลซาธิดาดวงเดือน ดาวเฟื่องฟ้าที่โค้งไปเจ็ดพาซิติเซนเป็นตัวนำบีไมเลฟตัวที่สองซานตาโลซาตัวที่สามธิดาดวงเดือนตัวที่สี่ นางสาวจริงใจตัวที่ห้า ที่โค้งไปหกยออกทางตรงพาซิติเซนเป็นตัวนำติดตามซานตาโลซาต่อไปเป็นนางสาวจริงใจ ขณะนี้พาซิกเซนเป็นตัวนำซานตาโลซาตัวที่สองนางสาวจริงใจตัวที่สามนี่พาซิกเซนเป็นตัวนำติดตามไปด้วยซานตาโลซาและนางสาวจริงใจ